สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดสองห้า ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดจุดเก้าสอง ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดสามห้า บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสามสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด โดยนักลงทุนยังคงรอ ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ เพื่อจับตาดูทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินและการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับตะกร้าเงิน ยังคงขยับตัวหรือปรับตัวลดลงเล็กน้อย ส่งผลให้ราคาทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้บ้าง อย่างไรแล้วก็ตามนักลงนักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงมีท่าทีระมัดระวังก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในคืนนี้เวลาราวประมาณตีหนึ่ง ทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์ของรอยเตอร์คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ แต่อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนปรับลดการคาดการณ์ในเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ โดยเทรดเดอร์ในสัญญาล่วงหน้าคาดการณ์ว่าในว่ามีโอกาส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมประจำวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยหกสิบหกจุดเก้าเก้าแปด ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสองจุดเก้าหนึ่ง ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปในระดับ สิบหกจุดแปดหก อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดศูนย์หก ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปในระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดสี่เจ็ด จุด บวกขึ้นมา เก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปในระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่งสี่ มีการบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปในระดับ เก้าสิบหกจุดเก้าแปด อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดหนึ่งหก ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่มีการร่วงลง ซึ่งการอ่อนตัวลงของราคาน้ำมันดิบจะเป็นปัจจัยกดดันทิศทางเงินเฟ้อ และกดดันในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยง ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกร่วงลงในช่วงเช้าวันนี้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากข้อมูลบ่งชี้ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้น และกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกรายงานการผลิตน้ำมันเพิ่ม ทั้งนี้การปิโตรเลียมของสหรัฐหรือ เอ พี ไอ เปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ระบุว่าสต็อกน้ำมันพุ่งขึ้น สองจุดแปด ล้านบาร์เรล เทียบกับนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลง สองจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล เนื่องจากมีสต็อกน้ำมันจำนวนมากและอุปสงค์ที่แข็งแกร่ง จึงเป็นสิ่งจำเป็นต่อการขับเคลื่อนตลาด อย่างไรแล้วก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคง ถูกลดความน่าสนใจลงเมื่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนมีแนวโน้มแข็งแกร่งมากขึ้น โดยจีนเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนขยายตัว หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบจากช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมา การลงทุนในตัวสินทรัพย์ถาวรปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ ทั้งนี้การลงทุนภาคเอกชนปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้จะชะลอตัวลงจากช่วงก่อนหน้า แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากเทียบกันแนวโน้มหรือความแข็งแกร่งของภาคเอกชน ถือว่ายังคงอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส ทั้งนี้จีนมีการตั้งเป้าหมายการลงทุนในตัวสินทรัพย์ถาวรในปีนี้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และยอดค้าปลีกจะปรับตัวเพิ่มขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางการจีนมีการเปิดเผยว่าทางจีนมีการสร้างงานใหม่ขยายตัวถึง หก ล้านตำแหน่งในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ ซึ่งอัตราการว่างงานทั่วประเทศในเมืองใหญ่ สามสิบเอ็ด เมืองยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม ที่ราคาทองคำภายในประเทศยังคงได้รับแรงกดดันจากทิศทางค่าเงินบาทต่อดอลลาร์แข็งค่ามากที่สุดในรอบ สอง ปี ค่าเงินบาทแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง ปีที่ระดับ สามสิบสามจุดแปดเก้า หลังจากมีแรงซื้อจากผู้ประกอบการต่างชาติขณะที่การซื้อขายยังไม่หนาแน่นมากนัก โดยนักลงทุนยังคงรอดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในคืนนี้ ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะมีกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ สามสิบสามจุดแปดห้า ถึงระดับ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ โดยดัชนีดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดเก้าห้าสาม ขยับลงจาก เก้าสิบหกจุดเก้าเจ็ดห้า ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ ขณะที่วันนี้นักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย หนึ่งจุดห้าสาม พันล้านบาท ซื้อสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ สี่จุดหกเก้า พันล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปซื้อสุทธิ ห้าจุดสี่เจ็ด พันล้านบาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนะนำนักลงทุนจับตาหากราคาขยับขึ้นในโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าหากไม่ผ่านอาจจะมีการแบ่งทองคำออกขาย โดยรอเข้าซื้ออีกครั้งที่ระดับแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ควรติดตามผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ และแถลงการณ์หลังการประชุม เพื่อทำการปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากราคาเกิดทิ้งตัวหลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อาจจะลดพอร์ตสถานะซื้อลงเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ